เร็ว เร็ว เร็วเดินเองที่ลูกเดินเองหนูมีเสื้อไม่ต้องกลัว เออหนูมีเสื้อสวย
ไม่ต้องถอดลูก
เที่ยว
ดูป๊าป๊าฉี่
จะมาฉี่ไหม
ทำลายธรรมชาติ มานุลูกมาเดินเดินมาหาแม่ มาค่ะ
น้ำเย็น น้ำเย็น นี่ อันนี้ อันนี้
นี่ไงป๊าป๊ายังนั่งได้เลยลูก
ป้านั่งได้เลยนะป้าก็นั่งหนูนั่งไหม นั่ง เอ้ยนี่ไงก็นั่งกับพื้นนี่ไงป้าก็นั่งนี่นี่ นั่งกับป้าก็ได้นั่ง
เออนั่งกับป๊าป๊า
เออนี่นั่งกับป้าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เออเนี่ยมันมีทรายขึ้นมาจริงเลย
ก็ใช่ไง
เพราะงี้ถูกก็บอกว่าชอบมีทรายขึ้นมา เจ้านั่งไหมนั่ง
ขึ้นมายังไง
หมายถึงเนี่ยมันตีขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ เอวาคะ
งีถูกบอก เนี่ยงีถูกบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านนะทรายเต็มกระเป๋า
ใช่เอวาคะ สนุกไหมคะ
วางมองแม่ ดูแม่ดูไหม
สนุกไหมคะ อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะเอวายังลองลอยสิลองลอยให้แม่ดู
เอวาตีที่ตีน้ำ สาดน้ำแม่สาดน้ำแม่เลย
ไม่ใช่
สาดน้ำแม่
เอวาลอง test หน่อยลูก
อืม เอ้ย
หนูไม่ต้องนั่งตักป๊าป๊าสิ
เอ้ย
อ่ะก็นั่งเอง
หนูนั่งเองสิ เออนี่ไงหนู <laughs> ทำไมเรา ทำไมต้องนั่งกับป๊าป๊าด้วยอ่ะ ทำไม นั่งกับป๊าป๊า